สวัสดีค่ะ ลี่นะคะ วันนี้นะคะ ลี่จะมาพูดในเรื่องของผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของผู้หญิงนะคะ นี่ตัวนี้ฮาน่าพัทนะคะ ฮาน่าพัทช่วยในเรื่อง อะไรบ้างที่ลี่รู้สึกได้อย่างแรกเลยก็คือเรื่องหน้าอกนี่เห็นไหม อ่า มันก็มีขึ้นมานะคะ จากที่แบบปกติไม่มีเลยเป็นคนที่ไม่มีเลย ตัวแคปซูลของเขาเป็นแบบนี้นะ ตัวยาของเขาเป็นแบบนี้ในรูปแบบแคปซูล อ่า เป็นเป็นสีขาวๆแบบนี้นะคะ อืม ใครที่เคยมีปัญหา อ่า ฤดูขาวนะคะ แล้วก็มีกลิ่นภายใน อยากให้แนะนำลองตัวนี้ดูนะ มันช่วยได้ เพราะลองดูแล้วได้ผลจริงๆ ไม่ใช่ว่าแบบมาสักแต่รีวิวค่ะ อันนี้ลี่กินกล่องที่สองแล้ว เป็นแผงที่สองแล้วนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ไปลองดูกัน ยังไงก็ ติดตามฮาน่าพัท ในแพ็กเกจรูปแบบใหม่อย่างนี้นะ ขอบคุณค่ะ